ย่อได้ ได้ เท่สุดๆเลยอย่างนี้ แน่นอน จะให้ดูครับ รถที่เตี้ยย่อแล้วก็บรรทุกได้นะครับ แล้วก็เรื่องเพลาเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่า เพลาเนี่ยจะอยู่ได้นานหรือไม่ได้นานเนี่ยสำคัญนะฮะคือช่วงล่างด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชุดแหนบเราเนี่ย ไม่เหมาะสมกับการทำเตี้ยขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่น มีอาการนั่งเพลา หรือแหนบแข็งจัดจนเกินไปนะฮะบางครั้งอ่ะเพลามันจะทนไม่ไหวนะครับ แต่ผมจะให้ดูคันนี้นะ คันนี้นะฮะเขาใช้เพลาหัวสั้น แต่ผมจะให้ดูช่วงล่าง นี่นะดูหนึ่งที มีแหนบอยู่ข้างบน ข้างล่างแหนบแค่สองแผ่น แล้วก็มีชุดถุงลม มีช่วงล่างที่ปรับแต่งมาใส่ถุงลมนะครับ ช่วงล่างแบบนี้นะครับ คือถ้ามีถุงลมช่วยเนี่ย เวลาขับรถเบาเนี่ยมันจะไม่แข็งกระด้างสักเท่าไหร่ เพราะเขาใช้ถุงลมเป็นตัวดันทำให้แหนบห่างกัน รถก็จะวิ่งนิ่มได้ตามปกติ และเพลาก็ไม่ได้รับการสั่นสะเทือนเยอะเวลารถเบาเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แหนบสด บางครั้งเนี่ยแหนบสดเนี่ยก็คือเวลาตกหลุมทิ้งเนี่ยนะฮะ แหนบชุดบนลงมากระแทกกันแหนบกระดานชุดล่างอ่ะยังไงก็มีโอกาสที่จะแข็งมากกว่า เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ช่วงล่างลักษณะแบบนี้คือข้อดีของเขานะครับ ก็คือเตี้ยได้ย่อได้ แถมยังแบกได้ด้วยนะครับ อย่างคันนี้เป็นแหนบบน เวลาเขาจะแบกน้ำหนักเขาก็ดันลมขึ้น แล้วก็เอาก้อนหนุนแหนบไปใส่ เอาลูกยางไปใส่ตรงแหนบนะครับ ลูกยางก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นะ <coughs> ไอ้บ่าวลองเอามาเอาลูกยางมาให้ดูดิ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็คือเขาก็เอา ลูกยางเข้าไปหนุนก้อนแหนบไว้นะครับ คือเอาไปหนุนไว้บนแหนบแหละทำให้แหนบรับน้ำหนักได้ไวนะก็แบกน้ำหนักได้นะครับ ทำเตี้ยย่ออย่างเงี้ยเขาก็แบกน้ำหนักได้ พอเขาใช้ลูกยางเข้าไปหนุน แล้วเวลารถเบาเวลาวิ่งเนี่ยมันก็ไม่กระทบกระเทือนมากเกี่ยวกับเรื่องตัวเพลากระแทกแรงๆ ถ้ารถเตี้ยอย่างเงี้ยถ้าใช้แหนบสดบางครั้งก็มีโอกาสที่จะทำให้เพลาได้รับการกระแทกแรงมาก ถ้าเราไม่มีถุงลมช่วย แต่ถ้าเรามีถุงลมช่วยเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้ ข้อดีของเขาเลยครับ คือถ้ามีถุงลมช่วยเนี่ยมัน perfect มากนะฮะเวลาวิ่งเปล่าเราก็ดันลมขึ้นนิดนึงเพื่อให้แหนบมันห่างกัน พอแหนบมันห่างกันกับคัสซีหรือว่ากับลูกยางหรือว่ากับแหนบชุดบนชุดล่างกันแล้วแต่นะถ้าแหนบมันห่างกันหรือว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่อิสระเนี่ยมันจะทำให้รถเราเบาเราขับนิ่มครับ พอรถเบาเราขับนิ่มก็คือพูดง่ายๆว่า เพลามันก็ไม่ได้รับการสั่นสะเทือนมากแถมยังรถหนักเนี่ยคืออย่างเงี้ยเขาก็ยกรถขึ้นแล้วก็เอาก้อนลูกยางรองเสร็จแล้วก็ปล่อยรถลงมาให้แหนบตัวแหนบชุดบนทำงานเพื่อจะรับน้ำหนัก เวลาเขาวิ่งรถหนักเขาอาจจะไม่ได้ใช้ถุงลมช่วยนะฮะเขาก็ใช้แค่ ใช้แค่แหนบกระดานบรรทุกอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ ตัวนี้แหนบมันห่างเยอะ เขาก็จำเป็นที่จะต้องใช้ลูกยางอย่างเงี้ยเอาไปช่วยนะครับ เอาลูกยางเข้าไปช่วยแล้วก็เอาก้อนหนุนแหนบเข้าไปช่วยแบบนี้ครับ คือทำให้แหนบมันรับน้ำหนักได้ไวขึ้น ลูกยางเราก็มีขายนะอ่ะ ถ่ายคลิปไปถ่ายคลิปมาขายของอีกอ่าโอเค <laughs> อ่าลูกยางเราก็มีขายก้อนแหนบแล้วก็มีขายให้นะครับอยากจะซื้อก็ เราก็ทำให้ โอเคนะฮะก็ตามความชอบนะครับ สำหรับท่านที่ชอบก็อาจจะต้องปรับแต่งเรื่องเยอะนิดหน่อยก็คุณก็ต้องทำใจเพราะว่าเราได้ทรงได้ความสวยงามได้ตามเป้าตามที่เราต้องการนะฮะบางครั้งรถเนี่ยมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะครับ ดูคันนี้เสียงเท <laughs> แตบแตบแต่ละแตบแตบเลย แน่นอนจริงๆนะครับโอเค อ่ะ สวยงามครับ เนี่ยดู ดูดูดู เป็นจังหวะจะโคนเลยครับ <laughs> เป็นจังหวะจะโคนไพเราะมากโอเคอ่ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมรถคอกนะครับที่เป็นรถสายย่อนะ สายย่อล้อมุดนะฮะ ถ้าจะเตี้ยย่อแล้วแบกได้ล้อต้องมุดได้แบบนี้นะครับ นี่ล้อต้องมุดได้นะนิ้วแหย่เข้าไปได้เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยเตี้ยย่อแบกได้แล้วขับเบานิ่มด้วยนะครับมันมันคือ perfect มากแบบนี้ครับ ที่เขาเรียกว่ามัน perfect มากๆเขาเรียกว่า perfect นะครับ perfect เห็นไหมนิ้วแหย่เข้าไปได้เห็นไหมครับ เตี้ยย่อแล้วก็แบกได้มันต้องแบบนี้นะครับถึงจะสุดจริงฮะ จะขอถามเจ้าของรถหน่อยลูกค้าครับห้าหมื่นอยู่ไหมเนี่ยช่วงล่างเนี่ย ทำไปทำมาเนี่ย ถุงลมด้วยแหนบด้วยอะไรเนี่ย
เจอแล้วเกือบเกือบแสนแล้วครับ
เกือบแสนแล้ว <laughs> เห็นไหม
ใช่เพราะ
คือถ้าจะที่จะที่จะ perfect ได้ขนาดนี้นะครับนะฮะเจ้าของรถพูดเองเลยว่าเกือบแสนแล้วนะครับมันไม่ได้สองหมื่นสามหมื่นมันจะมันจะได้เยอะขนาดนี้นะครับก็คือต้องไปหลายๆอย่างนะครับอันนี้เว้ายังคัสซีเนี่ยก็เรียบร้อยละคัสซีคัสซีก็เว้า นี่แหละครับก็คืออย่างที่ผมบอกนะคือถ้าลูกค้าจะคิดว่าอยากจะเอาเตี้ยย่อล้อมุดซุ้มแล้วให้มันเป็นแบบนี้ได้แบกได้นะสี่ห้าตันเขาก็แบกได้รถเบาก็ขับนิ่ม ถุงลมมีเนี่ยเพลาก็ไม่ค่อยมีการกระทบกระเทือนแรงเพราะว่าเขาใช้ถุงลมวิ่งเวลารถเปล่าเนี่ยดันลมสักหน่อยหนึ่งรถมันก็วิ่งนิ่มแล้วรถมันจะไปวิ่งกับถุงลมแหนบมีแค่สองแผ่นมันเป็นตัวพยุงเฉยๆนะครับแหนบก็อาจจะมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยแต่ถุงลมมาเป็นพระเอกเลยถ้าเราทำเตี้ยย่อแบบนี้แล้วเราไม่มีถุงลมเลย ก็ที่เขาเรียกว่าตับเกือบแตก <laughs> คือถ้าไม่มีถุงลมช่วยนะ ถ้าเตี้ยย่อขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีแหนบอะมันดิ้นได้แหนบสดเนี่ยมันดิ้นได้ก็จริงอะไม่เถียงนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนอะรับได้ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็รับไม่ได้พอเซตแหนบมาให้แหนบชุดบนติดกับแหนบชุดล่างเหลือเกือบติดอย่างเงี้ย ดัดปลายหน่อยนึงอย่างเงี้ย บางครั้งแหนบสดมันก็มีความแข็งมากกว่านะครับ ผมไม่ได้บอกว่าแหนบสดมันไม่ดีแหนบสดมันดี แต่ว่ามันก็คือค่าใช้จ่ายมันก็น้อยกว่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้แหนบสดแล้วเราไม่มีถุงลมช่วยโอกาสที่มันจะแข็งกระด้างเวลารถเบามันก็เยอะกว่า แต่ถ้าเราทำแบบเนี้ยคือจบ อันนี้คือสุดละ สุดแล้วครับ คือทั้งแหนบแล้วก็ทั้งถุงลม อันนี้คือสุดเลย เตี้ยก็ได้ สูงก็ได้ แบกก็ได้ จะขับนิ่มก็ได้อย่างเงี้ยได้หมดนะครับ หลายอารมณ์ อันนี้เขาเรียกว่าหลายอารมณ์ ถ้าจะสุดจริงๆก็น่าจะเป็นแสน <laughs> น่า น่าจะครับนะ ทำไปเรื่อยๆ เอาเท่าที่มีเราก็ทำไปเรื่อยๆ เราชอบอะนะ คนชอบก็ได้อยู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของรถนะ ขอถ่ายนิดนึงนะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่ารถที่เขาไปแบบ ไปแบบเกือบสุดแล้วจริงๆเนี่ยก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือพูดง่ายๆเขายังเอาไปใช้งานได้นะ เห็นทรงนี้คือใช้งานได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาทำไปแช่โชว์เฉยๆนะครับ เขาทำเพราะใจรักแล้วก็ทำเอาไปใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาแบบให้เตี้ยไปมากกว่านี้บางครั้งเขาก็อาจจะไม่ได้เอามาใช้งานจริง เขาอาจจะเอาไว้ แบบเอาไว้ขับแบบสนุกสนุกหรือขับโชว์อะไรอย่างเงี้ย มันก็มีอีกแบบหนึ่งคือรถมันจะมีหลายแบบนะฮะ แต่ว่าเนี่ยคือเขาเขาเอาไว้ใช้งานจริงนะครับ ก็คือก็ทำทำเท่าที่ทำได้แล้วก็ใช้งานได้นะครับ แต่ก็จะมีอีกบางอย่างอีกอีกบางประเภท <laughs> บางประเภทก็คืออีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับบางอีกอย่างหนึ่งบางทีเขาก็ทำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้เอามาวิ่งนะครับ เขาก็เอาไว้แค่ทำแล้วก็เอาไว้โชว์กันได้ อ่าสนุกสนุกกันได้แล้วมาประกวดกันได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่เนี่ยคือเขาไม่ได้ไปสุดถึงระดับเอาไป ประกวดได้อะไรได้แบบสุดแบบนั้นนะครับ คือเขาเอาทำแค่ตอบโจทย์กับคำว่าเขาชอบแล้วก็อยากได้แล้วก็เอาไว้ใช้งานได้ด้วยอย่างเงี้ยก็คือมันจะไม่ไม่จนเกินไปนะครับ ไม่ ไม่เยอะจนเกินไป สมัยเนี้ย ถ้าเป็นแบบย่อขนาดเนี้ยคือเท่าที่เห็นนะ ย่อขนาดเนี้ยยังยังชิวๆเขาเรียกว่ายังยังไม่เท่าไหร่นะบางคันที่ย่อในปัจจุบันเนี้ยปล่อยลมเป้งเดียวกระบะติดพื้นไปแล้วครับ วิ่งไม่ได้ <laughs> กระบะติดพื้นไปเลยนะอ่ะแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับนะฮะอันนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นแนวนะฮะโอเคครับ ลองดูเป็นแนวเนาะ